แล้วยังตั้งแต่เกิดมา อันนั้นก็ลงลึกไปอีกเมื่อกี้ที่คุณครูวสันต์ถามเนี่ยตรวจอะไรบ้าง เมื่อกี้ที่หนูพูดเนี่ยก็อาจจะตรวจทั่วๆไปตรวจฟังตรวจหูการได้ยินตรวจตา แต่ทางการแพทย์พอถึงระยะหนึ่งก็สามารถตรวจ การทำงานของหัวใจได้คลื่นหัวใจคงเคยได้ยินนะ ไปส่องกล้องดูกระเพาะอาหารถ้าเกิดมันผิดปกติก็ไปได้เจาะเลือดดูปรากฏว่าอ้าวน้ำตาลมันสูง ไอสารตัวนั้นมันผิดปกติมันก็คือการดูการทำงานของ เพื่อนตาย เพื่อนตายเนี่ยเป็นไง ตั้งแต่เรายังไม่คลอดมาด้วยซ้ำไปเพราะว่าเราอยู่ในท้องแม่เนี่ย อวัยวะมันทำงานแล้วนะ หัวใจมันเต้นแล้วนะตั้งแต่ ก่อนเราคลอดออกมาเพราะนั้น เพื่อนตายเหล่านั้นเนี่ยพอถึงจุดหนึ่งทางการแพทย์เขาเช็คได้ อ๋อถ้าเจาะเลือดเป็นอย่างนี้มัน น่าจะเป็นอย่างนั้น เอาไปทำเอ็กซเรย์ดูว่ามีทำไมมีไขมันในตับนู่นนี่อันนี้คือหลักการว่า สามารถเช็คเพื่อนตายได้เพราะนั้นขณะนี้ โรงพยาบาลต่างๆเขามีศูนย์เพื่อนตายเยอะแยะไปหมดเลยศูนย์โรคปอดศูนย์หัวใจศูนย์สมองศูนย์ตับศูนย์ไตเพราะฉะนั้นเราต้องเช็คนะเพื่อจะดูว่าเราเนี่ยแข็งแรง
ยิ้มให้เห็นฟันทุกคนเลย
ยิ้ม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 
เห็นไหม อ่าฮะฟันผุไหม
ตรวจฟันผุหรือยัง
อันนี้ฟันยังคืน
ตรวจยัง
แล้วหมอว่าไงอันนี้ทำไงยังไม่ทำอะไรเนอะหรือไม่เคยตรวจ หมอว่าไง ไม่ทำอะไรโอเคได้ เอาเลยเอาเลย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกัญญาพร เสภากุล ชื่อเล่นชื่อฟ้าค่ะ
ครับ
อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่อน
หนูชื่อเด็กหญิงกนิกาสารสิน
อ๋อค่ะ
อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ชื่อเล่นชื่อแก้วค่ะ
แก่
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชยามนกิติกร ชื่อเล่นชื่อมาย อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสุรวัฒน์ พรหมดา ชื่อเล่นชื่อเบียร์ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ครับ
เนื่องจากเราเป็นผู้ชายคนเดียวเลยให้ผู้หญิงพูดใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยเอาตกลงผู้หญิงบอกว่าผู้ชายจะพูดใช่ไหม
เราพูดเลยเราพูดเลย
ครับ
เอา
พูดเล่าอะไรให้ฟังบ้างล่ะ
อ๋อเราทำอะไรบ้าง
อยากเล่าอะไรให้ฟังบ้าง
อที่ 5 ออาวุธ
อาวุธ
เอา
อาวุธก็ได้แก่.38แล้วก็ M16 ใช่ไหม
อาวุธคืออะไร
อาวุธคือวัคซีน
อ๋อ โอเคเข้าใจผิด
อาวุธคือวัคซีนแล้วยังไงต่อ
ไม่ฉีดไปทำไมวัคซีนอ่ะฉีดวัคซีนไปทำไมรู้ไหม ฮะ
ใช้ไม้ใช้ไม้
เพื่อป้องกันโรคต่างๆครับ
แล้วฉีดวัคซีนแล้วป้องกันได้ไงอ่ะ เออ เอางี้นะร่างกายเนี่ยนะ การฉีดร่างกายเนี่ยนะจะมีทหารอยู่ แต่ทหารไม่มีอาวุธหรอก ดังนั้นการฉีดวัคซีนไปเนี่ย ทำให้ทหารในร่างกายเนี่ยมีอาวุธ นะ มันอาวุธก็คือสิ่งที่จะไปโจมตีศัตรู โควิดคือศัตรู ทหารก่อนฉีดวัคซีน ทหารในร่างกายไม่สามารถที่จะไป กำจัดโควิดได้ พอฉีดวัคซีนแล้วทหารที่อยู่ในร่างกายเนี่ยมีอาวุธที่ไปทำลาย โควิด เข้าใจนะในการฉีดวัคซีนไปเพื่อให้ร่างกายมีภูมิต้านทานต่อโรคนั้นๆโอเคไหมเข้าใจนะ ทหารในร่างกายคือเม็ดเลือดขาว นะแต่เม็ดเลือดขาวยังไม่มีอาวุธเลย มันจะมีอาวุธก็ต่อเมื่อเราทำไง ฉีดวัคซีนฉีดวัคซีนทำให้เม็ดเลือดขาวมีอาวุธ โอเคนะและอาวุธที่จะฆ่าโควิดกับอาวุธที่จะฆ่า ทีบีคนละตัวกัน คนละชนิดกัน เข้าใจง่ายๆอย่างนี้เลยนะ เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
ตั้งแต่เด็กๆหนูฉีดวัคซีนอะไรบ้าง
วัคซีนบาดทะยัก
บาดทะยักโอเค
บาดทะยัก คอตีบไอกรน นะคือเด็กๆคุณแม่พาหรือมาโรงเรียนหรือว่าหนีโรงเรียนไม่ยอมฉีด ก็สรุปอย่างนี้ว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยนะ
เอ๊ะอนามัยไม่กลัว ครูอนามัยหรือไม่กลัว
ก็ต้องให้ครบ เพราะมันสามารถป้องกันโรคได้
ไปวัคซีน เลยคืออยากรู้ว่าที่นี่ HPV มาถึงไหม ยังมาไม่ถึง ที่โรงเรียนเนี่ยเคยฉีดกันไหม เราไม่รู้นะ
ยัง อ๋อเริ่มฉีดแล้วนะโอเค ดีนะ เมื่อกี้คุณลุงหมอบอกว่า วัคซีน HPV เป็นวัคซีนที่ป้องกันมะเร็งปากมดลูกสำหรับผู้หญิง สมัยก่อนเนี่ยเขาไม่ได้คิดว่ามันเป็นไวรัสมันไม่มีวัคซีนแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเขาสรุปแล้วว่าสามารถป้องกันได้เพราะฉะนั้นเห็นบอกว่าฉีดไปแล้วใช่ไหม โอเคแต่ฉีดให้ครบแล้วกันนะ
ฉีดไหม
เอางี้นะ
ฉีดไหม
ฉีดหรือยัง ทำไมไม่ฉีดอ่ะ
เป็นวัคซีน
เอางี้นะถ้าเป็นอเมริกาเนี่ยเขาฉีดให้ผู้ชายด้วย เพราะไม่ให้ผู้ชายเนี่ยเอาเชื้อโรคไปให้ผู้หญิง ใช่ไหมโอเค เมืองไทยอยากฉีดแต่ไม่มีเงิน พูดกันตรงๆเลย
ต่อไปเป็นอที่6นะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงปิยดา พิมมา ชื่อเล่นบีมค่ะ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3
อืม
สวัสดีค่ะ สุภาการ เงินคง ชื่อเล่น ชื่อเฟิร์นค่ะ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3
นี่เมื่อกี้แอบไปเดินข้างหลังนะ สี่คนนั้นพูดเสียงดังมากเลยดังมากแต่ตอนนี้เบาๆอ่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนพนุช
ดัง
โอปอ ชื่อเล่นชื่อนกค่ะ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ
โอเค
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสิริโสภาวงศาค่ะ ชื่อเล่นชื่อยู อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ
โอเค
สวัสดีครับ หนูชื่อเด็กชายรัตนโชติ แก้วนนท์ ชื่อเล่นชื่อเฟรม เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษา
โอเค
ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1
โอเคเอาคนที่อ้วนที่สุดมานำเสนอเลย
เอาไปนำเสนอไหมอ๋อที่
เรื่องอะไรเราจะพูดเรื่องอะไร
อ๋อไม่อ้วนอ่ะ
อที่ 6 อไม่อ้วน
เอาอ้วนไม่ดีเหรอ ดีนะ
ทำไมอ้วนไม่ดี
เพราะอ้วนจะทำให้เป็นโรคหลาย ๆ อย่าง
เช่น
โรคอะไร
เบาหวาน
ความดัน
โรค ไต ความดัน และโลหิตสูง
ความดันโลหิตสูงความดันโลหิตสูง
สาเหตุข้อที่หนึ่งที่ทำให้อ้วนอันดับหนึ่งเลยคืออะไร
การกิน
กิน
การกินครับ มันกินอะไรบ้างกินอะไรบ้างอ่ะเอากินอะไรบ้างอ่ะ อย่างเช่นอะไร
อย่างเช่นน้ำอัดลมน้ำแพ็ค
น้ำอัดลม
ของทอดต่าง ๆ
เออ
มีหน้าถึงรูปร่างแบบนี้ อ้าว อ้วนเนี่ยนะทุกพื้นที่ที่อ้วนเนี่ยเป็นไง มันต้องมีเลือดมาเลี้ยงใช่ไหม เพราะฉะนั้นหัวใจทำงานหนักขึ้นคล้ายๆพื้นที่มันมีมากขึ้นเพราะฉะนั้นใครที่น้ำหนักเกิน
มีอะไร
แสดงว่าเรามีพื้นที่มากขึ้น หัวใจก็ต้องทำงานหนักขึ้นรวมทั้งเข่าก็ต้องรับแรงมากขึ้นหลังก็ต้องรับแรงมากขึ้นใช่ไหมเพราะแบกน้ำหนักเอาไว้ นะเพราะฉะนั้นอ้วนเนี่ย มีใครมาบังคับให้เรากินมากให้อ้วนไหม ส่วนใหญ่เราอ้าปากเอง นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอ้วนเนี่ยสำคัญ
เด็กหญิงกอ น้ำหนัก50เอางี้เด็กหญิงกอน้ำหนัก40เด็กหญิงขอน้ำหนัก45ใครอ้วนกว่ากัน เด็กหญิงกน้ำหนัก40เด็กหญิงขอน้ำหนัก45ใครอ้วนกว่ากัน
เด็กหญิงขอ
ใครจะตอบผมว่าตอบไม่ได้บ้าง อ่ะทำให้เห็นด้วยนะ เด็กหญิงกอายุ40ได้น้ำหนัก40เด็กหญิงขอน้ำหนัก45ใครอ้วนกว่ากัน
อืม อืม บอกไม่ได้
คิดให้ดูนะ
ตอบไม่ได้อาจารย์
คำตอบนะ
ตอบไม่ได้ครับ
ไม่ทราบค่ะ เพราะอะไรเพราะไม่ทราบ เด็กหญิงก น้ำหนัก45สูง170เด็กหญิงขอน้ำหนัก40ความสูง130ใครอ้วนกว่ากัน นะเพราะฉะนั้นถ้าจะพูดอ้วนต้องเอาน้ำหนักกับความสูงมาเกี่ยวด้วยเข้าใจไหม สองคนเนี่ย
เขาเรียกว่าอะไรดัชนีอะไร
เรียกว่าอะไร
ดัชนีมวลกาย
ดัชนีมวลกายมาดูเร็วภาษาอังกฤษ สมมุติว่ามีคนตอบได้ว่า BMI คำถามต่อไปคือ BMI ย่อจากอะไร BMI ย่อจาก
BMI
BMI ไม่มีใครตอบได้นะ Body Mass Index โอเค ดัชนีมวลกาย สองคนเนี่ยน้ำหนักเท่ากันเป๊ะเลยใครอ้วนกว่ากัน ใครอ้วนกว่ากัน สองคนเนี่ยน้ำหนักเท่ากันเป๊ะเลยใครอ้วนกว่า ชี้เลย ไม่สมมุติว่าสองคนเนี่ยน้ำหนักเท่ากันเป๊ะเลยใครจะเป็นคนอ้วนกว่า เพราะว่า อะไร เพราะว่า เนี่ยตอบถูกแล้วเร็วเพราะว่าอะไร ก็เตี้ยกว่าไง แล้ววันนี้ได้